สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามป๋องอิตาลี Channel นะคะ มากินข้าวบ่ายกันค่ะ วันนี้ป๋องนำเสนอแหนมเนือง นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็มีเกี๊ยวซ่า อันนี้เป็นผักกับนะคะ ก็มีสลัด แล้วก็มี ผักไผ่ บ้านป๋องเรียกผักไผ่นะ แล้วก็มีอันนี้เป็นแผ่นแป้งนะคะ เครื่องเคียง ก็มี ไอตัวแหนมเนืองค่ะ แล้วก็มีมะนาว กล้วยดิบ หอมแดง พริก แล้วก็ขิง ถั่วลิสงคั่ว แล้วก็มีเส้นขนมจีนค่ะ ไปกินกันเลย สวัสดีค่ะ มาจ้ะกินข้าวบ่ายกัน ไม่พูดพร่ำทำเพลงจัดเลยนะ อันเนี้ยป๋องไม่ได้เป็นคนสั่งเองนะคะ ลูกค้าเขาสั่งมาให้ แล้วก็มาถึงเมื่อเช้า ก็จัดการเลยเนาะ มีแต่ของอร่อยอร่อย เกี๊ยวซ่า แล้วก็แหนมเนืองของเรา เราจะชิมอะไรก่อนดีอะ แหนมไหมอะ ไม่ได้กินนานมากอะค่ะ ไม่ได้กิน โอ้ น่าจะหลายปีเลยอะ ผัก แล้วก็ต้องใส่แผ่นอันนี้ไหมอะ แผ่นก๋วยเตี๋ยวเขาอะค่ะ อุ้ย เดี๋ยวนะ มันฉีกอะ มันไม่เป็นแผ่นอะ หรือว่าป๋องแช่นานไปก็ไม่รู้ แล้วก็ ผักไผ่ ผักไผ่ทางอีสานเขาจะเรียกว่าผักแพว ใช่ค่ะ ผักแพว แล้วก็ คนกรุงเทพไม่รู้เรียกว่าอะไร หอมมาก กินกับลาบทรงซิแซบ แล้วก็ ตัวแหนม มะนาว จ้า มันจะเข้าปากเราได้ไหม กล้วยดิบ หอมแดง พริก เครื่องเคียงเยอะจัง ขิงจ้ะ ถั่วลิสงคั่ว ขนมจีนนี่ไม่มีที่วางละ เอาน้ำจิ้มมาคุณ น้ำจิ้มราดจ้า น้ำจิ้มยังไม่ได้ชิมนะชิมหน่อย จะหวานหวานเปรี้ยวๆ เผ็ดๆหน่อย คำใหญ่มาก เดี๋ยวนะ เห็นนะ กัดโดนพริกแล้วก็สำลัก มะนาว อันนี้มันตกนะต้องเติมเข้าไปหน่อย สรุปว่าอร่อยไหม เขาก็อร่อยนะ เอาใหม่ ลองห่อใหม่ เอานิดเดียวก็พอ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีที่ใส่อันอื่น มะนาวเว้นไว้ก่อนนะคุณ <laughs> เปรี้ยว กล้วย หอมแดงพริกเว้นไว้ก่อน เอาขิง <laughs> แล้วก็ถั่วลิสง เอาอย่างนี้ก่อน จะได้กินง่ายๆเนาะ เอาถั่วลิสงเนี่ยทำไมชอบหล่นจังอะ อีกทีค่ะคำโตโต เราซื้อตาม ลืมผักไผ่คุณ เอาผักไผ่ตามไป หอมหอมมาก อร่อย จริงๆเราไม่ต้องกินแบบ ยัดไปเป็นแผ่นเยอะๆก็ได้ เราก็ เอากินเป็นแกล้มตามอะค่ะ อร่อยอร่อย ไป ขนมจีน แหนม อย่างอื่นเราค่อยตามนะ ไม่งั้นมันใหญ่อะของเคี้ยวไม่ได้ ลงถึงคอหอยนุ่นนะลงถึงคอหอยนุ่นนะจ๊ะ <laughs> คนที่เขากินคำใหญ่ๆได้นี่คือ สุดอะ อันนี้ไม่ใหญ่นะ <laughs> กล้วยดิบ อร่อย เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าจริงๆเขาต้องนึ่งใช่ไหมคะ แต่ปองอะ มันง่ายเอาไปใส่ไอ้ที่อบลมร้อนอะ เขาก็เลยทรงแข็งๆหน่อย <laughs> ดูข้างในชี นี่จ้า เอาจริงๆผมไม่เคยกินเกี๊ยวซ่านะ ข้างในเขาก็จะเหมือนไส้ซาลาเปาเนาะ ชิมก่อน ชิม ซอส ซีอิ๊วขาวน่าจะเป็นซีอิ๊วขาว อร่อยไม่ใช่ซีอิ๊วขาวมันจะเปรี้ยวๆหน่อยค่ะ ซอสอะไรอ่ะ ทรงเหมือนซีอิ๊วขาว แต่ว่า พอจิ้มแล้วเปรี้ยวนิดนึง แต่ว่า พอจิ้มแล้วเปรี้ยวนิดนึง หรือเป็นกิกโกแมน กิกโกแมนเขาก็จะมีกลิ่นของเขานะ อร่อยมาก อร่อยเลย ยกนิ้วให้ ไม่ได้ลดน้ำหนักเนาะ เพราะว่าเรามีแป้ง แต่ว่าเราจะพยายามกินแค่มื้อเดียวนะคะ อดบ้างกินบ้างก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะคุณ อันนี้ชอบใส่เยอะๆ กลัวจะตกดิ แล้วผมเป็นคนที่ไม่ชอบกินเปรี้ยว เจอมะนาวเข้าไป จี๊ดจ๊าดเลย ผักไผ่ ทำอะไรดีผักไผ่นะ ซุปหน่อไม้ก็แซ่บนะคุณเนาะ ซุปหน่อไม้ ลาบหมู เหมาะ เหมาะ ถ้าเราลอง เอาแผ่นแป้งเขาโดยที่ไม่ใส่ หรือว่าป่องแช่มันเละอะคุณ ดึงขึ้นมาให้ มันฉีกอะ มันไม่ได้ ต้องเอาผักรองเขาอีกที ผักแล้วก็ ผมคิดว่าเขาคงจะแช่แป๊บเดียวแล้วทีนี้ นี่ค่ะมันเป็นแบบนี้ เขาคงจะแช่แป๊บเดียวแล้วเขาก็เอาขึ้นเลยไหมอ่ะ หรือว่า เขาจะแบ่งแช่ทีละนิดหรือว่าเขาจะเอาน้ำแล้วก็เอาแป้งเข้าจุ่ม <laughs> แล้วเวลาจะกินแล้วก็จุ่มแล้วก็เอามาห่อ เนาะ เราคงจะผิดสูตรเขาแหละ แล้วมะนาวไม่เอา กล้วย หอมแดง พริก ขิง ถั่วลิสง ขนมจีนไม่เอาเพราะเรามีแป้ง จ้า แล้วก็น้ำจิ้ม ห่อเลยจ้า แนวกินคำโตๆไม่ใช่แนวของเรา ไม่ได้ อ่ะอันนี้ดีกว่า อร่อย เขาทำไส้อร่อยอ่ะ อร่อยมาก กินกับผัก เอายังไงดี เดี๋ยวผมไปกินต่อก่อน ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ วันนี้ผมไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามมาดามป๋องอิตาลี ก็แม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ป๋องด้วยนะคะ ป๋องจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันเยอะๆค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปวิดีโอค่ะ